สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคนในแต่ละราศี มากันที่ราศีที่สองค่ะ ไปแล้วหนึ่งราศีมากันที่ ราศีธนูค่ะ มาดูกันว่า 16 ถึง 31 มกรา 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 นะคะ ความรักความสัมพันธ์ การงานการเงินของคุณจะไปในทิศทางใด ได้บ้างนะคะ เป็นการดูดวงแบบตะวันตก และเป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะจ๊ะอ่ะอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือหน้าไพ่นี้ไม่ตรงกับใครเลยก็ได้ อย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตคุณ มันคือดวงทั่วๆไปโอเคไหมจ๊ะ มาเรามาดูกันซิว่า งานเงินชีวิตโดยรวมๆของคุณจะเป็นเช่นไงและความรักและความรัก และความรักนะจ๊ะ โอ้ Wheel of Fortune เลย ยอดเยี่ยมมากไพ่จักรวาล The Moon ไพ่ของความกังวล ตัดสินใจอะไรไม่ได้ มีความใจร้อนในบางสิ่งบางอย่างเหรอ ปัญหามีเยอะ Judgment อยากหลุดพ้นสักที ฮะ กลับไม่ได้ไปไม่ถึงกับบางสถานการณ์กำลังคิดอะไรอยู่จ๊ะ กำลังคิดอะไรอยู่ ไปทำบุญหน่อยนะ มีโอกาสไปทำบุญทำทาน มีโอกาสไป อ่ะโอเค ถ้ามีโอกาสก็ไปทำบุญทำทาน มีโอกาสก็ไปใส่บาตรตักบาตรทำบุญอยู่เสมอใจ ทำบุญอยู่เสมอจะทำให้จิตใจเราไม่ว้าวุ่นมากทำให้เรารู้สึกว่า บุญที่เราทำอาจจะส่งผลให้เรามีความรู้สึก ถึงความสบายอกสบายใจขึ้นมาก็ได้นะคะ บางทีบุญก็ไม่ได้ส่งผล รวดเร็วทันใจขนาดนั้น แต่บุญอาจจะส่งผลทำให้คุณสบายใจขึ้น มากขึ้น อ่ะ ธนู 16ถึง31 เป็นการพยากรณ์ 16ถึง31 มกราค่ะ ไพ่ใบแรกเป็น Wheel of Fortune ไพ่ดีนะ ไพ่ใบแรก มันเป็นจังหวะชีวิตของคนเราค่ะ เหมือนชีวิตมีขึ้น มีลง เหมือนมีอะไรก็ตามไม่แน่นอนสักอย่างเลย ในความรู้สึกของคุณ นะคะ หรือบางสิ่งบางอย่างที่คุณเดือดเนื้อร้อนใจนะ สถานการณ์มันจะดีขึ้น สถานมีความหวังขึ้นเขาเรียกว่ามีความหวัง แล้วก็ ชีวิตมันจะหมุนเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้น รอจังหวะการกลับมาอีกครั้ง การความสามารถในการพลิกผันกับสถานการณ์ต่างๆ สิ่งที่เคยเสียหาย สิ่งที่เคยแย่ สิ่งที่เคยไม่ดีจะสิ้นสุดลง มันอาจจะเป็นลักษณะของการทำงานที่ มีทั้งข่าวดีมีทั้งความเสี่ยงสถานการณ์ยังไม่แน่นอนค่ะ หากเกิดการเปลี่ยนแปลง ช่วงนี้ไม่ควรลงทุนนะลงทุนในหุ้นซื้อขายใดๆ นะจ๊ะหรือบางคนอาจจะมีเรื่องพลิกผันแบบรวดเร็วมากก็ได้จะมีข่าวดีเบาๆมีโชคในการเสี่ยงหรือได้อะไรมาได้บ้างเสียบ้างสลับสลับกันไปณช่วงนี้นะคะบางคนมีเกณฑ์ของการปรับตำแหน่งค่ะได้เงินเดือนเพิ่มหรือบางคนอาจจะมีกำไรจากการค้าขายการทำมาหากินการทำงานกับครอบครัว จะได้รับความชื่นชม ที่น่ายินดีนะจ๊ะงาน <coughs> ของการเงินยังมีเงินที่เข้าเข้าออกออก ออกเยอะเข้าน้อย <laughs> ออกเยอะเข้าเข้าออกออกแต่ออกเยอะเข้าน้อยค่าใช้จ่ายมันเยอะอ่ะค่าใช้จ่าย มันดูเหมือน เดี๋ยวไอ้นู่นก็ต้องจ่ายไอ้นี่ก็ต้องจ่ายไอ้นั่นก็ต้องจ่ายและระวังการเสียเงินไปกับสุขภาพด้วยสุขภาพร่างกายสำคัญถ้ามีอะไรที่เป็นการชี้หรือบ่งบอกในเรื่องของสุขภาพรีบไปหาหมอซะนะคะรีบอย่างไวไปหาหมอซะไปตรวจเช็คซะให้ดี ลักษณะแบบนั้นอย่ามามัวคิดว่าไม่เป็นอะไรไม่เป็นอะไรก็ยังนิ่งนอนใจควรรีบไปพบแพทย์โดยด่วนถ้าเรารู้สึกถึงสัญญาณ แต่ร่างกายเรามีสัญญาณบางสิ่งบางอย่างอย่านิ่งนอนใจเด็ดขาดนะคะ ไพ่อีกใบหนึ่ง ไพ่อดีตอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยบางครั้งเนี่ยสิ่งที่คุณจะเจอมัน บางทีบางสิ่งบางอย่างที่เราไม่อยากทำอ่ะ เราก็ต้องจำยอมจำทนหรือจำใจ ทำกับสถานการณ์นั้นๆหรือบางคนก็ถูกลดบทบาทนะ มันยังไม่ถึงคราวที่หมดเคราะห์ไปดีทีเดียวอ่ะ บางคนก็อาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่ยังไม่แน่ไม่นอนกับชีวิตมันเหมือนชีวิตช่วงนี้มันมีแต่เรื่องให้เสียเงินมีแต่ของเสียต้องซ่อม หรือมีการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างอยู่เหมือนกันนะช่วงนี้ชีวิตเหนื่อยบอกเลยนะ King of Swords ชีวิตคุณต้องสู้ค่ะเมื่อจะมีเรื่องดีๆเข้ามาให้คุณได้ชุ่มชื่นหัวใจข่าวดีหรืออะไรก็ตามอ่ะ คุณยังมีความ มั่นอกมั่นใจคุณมั่นใจแหละว่าตัวเองคุณก็จะมี ความรู้สึกว่าสถานการณ์ที่คุณเจออยู่เนี่ยคุณจะคิดว่าคุณจะรอดแน่ใช่มันรอดแน่ๆดูแล้วเนี่ยแต่กว่าจะรอดไปได้เนี่ยก็อักเลือดเหมือนกันนะเหนื่อยเหมือนกันนะต้องสู้เหมือนกันนะต้องแก้ปัญหาเหมือนกันนะ สู้ได้ไหมสู้ได้สิทำไมจะสู้ไม่ได้ล่ะคนเราชีวิตต้องสู้ใช่ป่ะแล้วก็มีเรื่องต้องตัดสินใจ บางอย่างในใจของคุณกำลังคิดพิเคราะห์พินิจพิเคราะห์แยกแยะเพื่อวิเคราะห์สถานการณ์ กำลังตัดสินใจในเรื่องบางเรื่อง มันมีแต่เรื่องโหดๆเข้ามาในชีวิตเนี่ยช่วงเนี้ย ระวังต้องสูญเสียทรัพย์สินมีค่าใช้จ่ายก้อนโตเข้ามาละกัน มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของสุขภาพเหมือนกันนะ สุขภาพหรือการซ่อมแซมบ้านทนุบำรุงอะไรสักอย่างของเสียต้องซ่อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ระมัดระวังให้ดี ในเรื่องของความรักธนู ในเรื่องของความรักยังคุณมีความรักที่ยังมีความรู้สึกในใจที่มีอะไรซ่อนเร้นปิดบังอำพราง รักหนึ่งที่ดีที่คุณรักแต่ไม่ได้ รักที่คุณไม่อยากได้กับ ต้องตัดสินใจ มีรักหนึ่งที่คุณพร้อมจะไปด้วย พร้อมจะไปด้วย มีรักหนึ่งที่คุณพร้อมจะ เดินออกมา มันมีสองรักเหรอ มีคนรักหลายคนเหรอคะ ช่วงนี้ มันอาจจะเป็นการตัดสินใจที่ยากลำบากในการที่จะไปกับใครคนหนึ่ง ซึ่งคนที่อยากจะไปด้วย คนที่เขารักเราอ่ะ คนที่เขารักเราแต่เราอาจจะไม่ชอบนิสัยใจคอเขา คนที่เขารักเรา เราอาจจะมองว่าคนคนนี้ไม่เหมาะสม แต่คนที่คุณรักและคุณพร้อมจะลุยเนี่ย เขาก็ไม่เอาเราหรือเปล่า เป็นแบบนั้นไหม ในไพ่ความรักของคุณเนี่ย จะเกิดความรู้สึกการตัดสินใจไม่ได้ บางคนจะต้องเสียคนคนหนึ่งไป คนที่เรารักเราชอบ แต่ก็ได้มานะสิ่งที่เราไม่ได้ชอบสักเท่าไหร่ ลักษณะนั้น แต่คุณมีสิทธิ์เลือกนะ บางทีถ้าแบบว่า มันเหมือนรักพี่เสียดายน้องอะ่ะ หรือไอ้น้อง หรือบางคนในความสัมพันธ์เนี้ย บางคนที่คุณอยากเดินไปด้วยนั้นน่ะ เขาก็ไม่อยากเดินไปกับคุณ แต่ไอ้คนที่คุณไม่อยากเดินไปด้วยนะเขาก็เดินไปกับคุณ แต่คนที่คุณไม่อยากเดินไปด้วยอ่ะเขาก็เป็นคนที่มีคุณสมบัติไม่โอเคสำหรับคุณ คุณเลยเกิดความไม่แน่ใจ คุณเลยเกิดความลังเลว่าเฮ้ยเราจะโอเคกับคนนี้จริงหรือเปล่า เราจะไปกับเขาได้จริงๆหรอ หรือเราจะมีปัญหากับเขาไหม ถ้าเราเลือกคนคนนี้ บางทีสถานการณ์บอกให้คุณต้องเลือก หรือจริงๆคุณยังไม่เลือกก็ได้นะ ยังไม่ต้องเลือกก็ได้ เพราะว่ามันมองถึงสถานการณ์ที่จะบอกว่าดีกว่าไม่มีใครอะไรเงี้ย ถ้าคนที่คุณเลือกแล้วมันไม่ดีอ่ะ ไม่มีใครดีกว่า ไม่มีใครดีกว่า อย่าพึ่งไปแบบ เอาไว้คว้าไว้ก่อนอะไรเงี้ย อย่าพึ่งค่ะ อย่าพึ่ง นะ บางทีความรักเนี่ยอยู่ดีๆก็มีเรื่องถาถมเข้ามา ความรักไม่ค่อยดีในช่วงนี้นะคะ บางคนถูกมันเป็นความรู้สึกของความขึ้นขึ้นลงลง ขอดูความรักอีกสักหน่อย เหมือนคุณจะต้องทบทวนในเรื่องของความรักนะ บางคนความรักที่คุณจริงด้วย บางคนจะจบไป บางคนจะเริ่มต้นใหม่ขึ้นมา และไอ้คนที่จบไปแต่ทำให้คุณเสียใจ บางคนจะถูกพลัดพรากจากไปค่ะ แต่ไอ้คนที่คุณไม่โอเคเนี่ย ไม่ไปไหน ก็ยังอยู่ตรงนี้ <laughs> <laughs> คนที่อยากได้ไม่ได้อะได้คนที่ไม่อยากได้อะประมาณนั้นแหละ <laughs> จริงๆไม่ใช่ว่าได้หรอกแต่แบบ เรารู้สึกว่า คนที่เราพอใจอ่ะเขาไม่ say yes กับเราแหละ แต่คนที่เราไม่พอใจอ่ะเขาก็พยายาม say yes กับเรานะแต่เขาก็ไม่ใช่คนที่เราจะอยากได้สักเท่าไหร่ก็ ถ้ามันโสดดีกว่า นะโสดไปก่อน มาดูกันที่คนโสดจะมีใครเข้ามาไหม มันมีคนเข้ามาเยอะเลยแหละจริง แต่คนคนนั้นอาจจะไม่เป็นที่พอใจของคุณสักเท่าไหร่ค่ะ คือคุณเป็นคนธนูเป็นคนรักอิสระนะ เพราะฉะนั้นในความสัมพันธ์ที่จะเข้ามาเนี่ย ไอคนที่เข้ามาเนี่ยเราก็ไม่ได้อยากได้ไง แล้วก็เราไม่อยากจะทนกับคนคนนั้นแต่เราชอบความเป็นอิสระเหมือนใครคนหนึ่งที่ชอบควบคุมชอบ control ชอบ กดดันเราเงี้ยเราไม่ชอบ ไอคนที่ให้อิสระเรามากเกินไปเราก็อยากได้เขา นั่นแหละ คนโสดรอไปก่อนมีคนเข้ามาแต่อย่าเพิ่งเลือกนะอย่าเพิ่งเลือกค่ะอยู่เฉยๆไปก่อนอยู่โสดๆไปก่อนค่ะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนล่ะจะชัดเจนขึ้นไหม ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเกิดความระหองระแหงสุขบ้างทุกข์บ้าง และเราจะควบคุมสถานการณ์นี้ไม่ได้ค่ะ บางทีคนที่คุมสถานการณ์นี้อาจจะไม่ใช่เราเพราะเรารักเขาใช่ป่ะเรารักเขาแล้วก็อยากได้เขาแต่เขาต่างหากที่เป็นคนคุมเกม ก็ได้นะ แต่คุณน่ะไม่มีใครคุมคุณได้หรอกถ้าใครจะคุมคุณได้นะธนู เขาจะคุมคุณก็ต่อเมื่อคุณชอบเขามากๆคุณพร้อมจะให้เขาคุมค่ะ ในบางสถานการณ์ที่คุณบอกว่าในสถานการณ์เนี้ยก็อยากได้คนเนี้ยก็พร้อมจะยอมรับเงื่อนไข ยอมรับความที่เขาเป็นเขายอมรับได้ในช่วงแรกๆในช่วงแรกๆนะคะเพราะฉะนั้นในความรู้สึกของคุณเนี่ย ถ้าคุณคิดว่าคุณไม่ได้มีความคนที่คุณจะดีลด้วยเนี้ย เขาไม่ได้ เป็นคนที่คุณถูกตาต้องใจจริงๆแล้วน่ะก็อย่าไปยอมเขาแค่ช่วงแรกค่ะให้เขารู้ถึงความเป็นเราไปเลยให้เขารู้ถึงความเป็นชีวิตของคุณอ่ะเหมือนชีวิตคุณก็บอกเขาไปเลยว่าชีวิตคุณเป็นอย่างเงี้ยคุณรับได้ไหมอ่ะถ้ารับได้ก็เซย์เยสถ้ารับไม่ได้ก็ต่างคนต่างจะเดินออกไปเถอะ เนาะมันเหมือนกับว่าคุณจะยอมแค่จิตใจคุณอยากยอมแต่วันหนึ่งที่คุณรู้สึกว่าจิตใจคุณไม่ยอมแล้วเนี่ยมันจะเกิดปัญหาได้นะมันจะเกิดปัญหาได้ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไปเซเยสกับใครเขาง่ายๆก็แล้วกัน มันจะมาเสียใจทีหลังว่าเราให้โอกาสเขาแล้วเราพยายามจะปรับตัวให้รักเขาบางทีคุณไม่ได้รักเขาแหละแต่ก็ไม่อยากสูญเสียเขาไปแค่กากะกากะอารมณ์เนี้ย อ่ะไปที่รักสามเศร้ารักซ้อนค่ะ รักสามเศร้ารักซ้อน กำลังมองหาครอบครัวอยู่ไหมกำลังมองหาคนที่มั่นคงอยู่ไหมกำลังมองหาใครสักคนที่เติมเต็มหัวใจอยู่ไหม คุณมองหาใครสักคนที่เติมเต็มหัวใจคุณอยู่นะ แต่คุณก็รักเขาแต่เขาก็ไม่เอาคุณและอีกคนหนึ่งที่คุณไม่เอาเขา แต่เขาเอาคุณ ก็เลยทำให้คุณตัดสินใจยากไหมมันมีตัวเลือกมากเกินไปเหรอ ในสถานการณ์ความรักที่เป็นรักสามเศร้าค่ะ ตัดสินใจดีๆค่ะตัดสินใจดีๆกับรักสามเศร้านี้ บางสิ่งบางอย่างที่คุณเห็นอาจจะเป็นภาพลวงตาก็ได้นะคะ ถ้าเรารู้สึกว่า เราไม่โอเคกับใครสักคนก็อย่าไปให้ความหวังอย่าไปให้ความหวังกับเขาซึ่งมันจะทำให้เราไปเจอเผชิญกับรักที่เราจะโดนแบบนั้นเหมือนกัน อ่ะ คนที่คุณดิวด้วยอาจจะเป็นราศีสิงห์ราศีเมษ ราศีเมษ ตุลราศีมังกร ราศีมังกรราศีพิจิก ธาตุดินผสมกันมังกรค่ะ ช่วงนี้นะเดือนนี้ความรักจะเป็นไงไหนขอไพ่แนะนำหน่อย คุณจะสามารถควบคุมทุกอย่างได้คนเก่าจะกลับมา คนเก่าจะกลับมาคนใหม่ก็ยังอยู่นี่ค่ะอาจารย์มองถึงคุณกำลังรักพี่เสียดายน้องจริงๆนะ เอาอย่างนี้เลือกใครสักคนที่คุณคิดว่าดีที่สุดสำหรับคุณแล้วรักดีกว่าไหมเพราะว่าถ้าคุณกักกักในความสัมพันธ์แบบนี้เนี่ยคุณจะหาความสงบสุขที่ยั่งยืนและถาวรไม่ได้ ทำอะไรก็ตามทำให้มันถูกต้องอ่ะถ้าคุณอยากได้คู่ถ้าคุณอยากได้คนที่เขา say yes ถ้าเขาไม่ say yes กับเราอย่างเงี้ยเราก็ปล่อยเพราะว่าคุณพยายามเหมือน คุณเหนี่ยวรั้งใครบางคนไว้อะ สถานการณ์มันเหมือนคนเก่าก็ไม่ปล่อยคนใหม่ก็ไม่ คนใหม่เขาก็ยังอยู่ตรงนี้เหมือนคุณกักกักความสัมพันธ์ไม่รักไปกักเขาทำไม เพราะฉะนั้นในบางสถานการณ์ที่คุณจะทำได้คืออะไรรู้ไหมก็คือชัดเจนไปเลยอะ ชัดเจนไปเลยบอกเขาไปเลยแล้วก็ไม่ต้องไปให้ความหวังอะไรกับเขาก็ได้ ชีวิตคุณมีความสุขแต่ระวังคนอื่นเขาจะทุกข์เพราะคุณหรือเปล่าให้ระวังตรงนี้ให้ดีนะเพราะว่าบางครั้งบางทีมันอาจจะเจอสถานการณ์ที่ไม่สู้ดีสักเท่าไหร่ ไอคนที่เราให้เขารอให้ความหวังเขาอาจจะทุกข์ใจก็ได้นะคะ อ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืม คอมเมนต์ใต้ description box เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ